เปิดตัว iOS 26 เป็นการเพิ่มระดับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ใช้งาน iOS อีกขั้นด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ Sensitive Content Warning ที่คอยเตือนเนื้อหาละเอียดอ่อนในการใช้งาน FaceTime ซึ่งเดิมมีในแอป Messages AirDrop และรายชื่อเท่านั้น แต่ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์อย่างไร และวิธีเปิดใช้งานยังไง มาดูกันเลย ฟีเจอร์ Sensitive Content Warning ช่วยป้องกันเราได้อย่างไร ฟีเจอร์นี้เปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยสกรีนเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมให้เรามีประโยชน์หลักๆ ดังนี้ ป้องกันการเห็นภาพที่ไม่พึงประสงค์ ช่วยปกป้องเราไม่ให้เป็นเหยื่อของการคุกคามทางเพศรูปแบบไซเบอร์ FLASHING ที่คนใช้วิดีโอคอลโชว์ของลับให้เราไม่ทันตั้งตัว ให้เวลาในการตัดสินใจ เมื่อระบบตรวจพบภาพโป๊เปลือยวิดีโอจะหยุดชั่วคราวทำให้เราได้เลือกว่าจะสนทนาต่อหรือจะวางสายทันที รักษาความเป็นส่วนตัวสูงสุด ฟีเจอร์นี้ทำงานอยู่บน iPhone ของเราเท่านั้น On Device Machine Learning Apple ไม่สามารถเข้าถึงวิดีโอ และไม่รู้ว่ามีการตรวจพบเนื้อหาละเอียดอ่อนทำให้เราได้ความมั่นใจในความเป็นส่วนตัว 100%แต่ว่าฟีเจอร์นี้ทำงานอย่างไรใน FaceTime การทำงานใน FaceTime จะแตกต่างจากแอปอื่น ๆ เล็กน้อย ดังนี้ เมื่อระบบตรวจพบภาพโป๊เปลือยในระหว่างวิดีโอคอล FaceTime จะทำการหยุดทั้งภาพและเสียงทันที Freeze หน้าจอจะแสดงคำเตือนเกี่ยวกับเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน แล้วเราสามารถเลือกต่อไปอย่างไร Resume Audio and Video สนทนาต่อเศร้าวิดีโอและเสียงกลับมาเป็นปกติ และระบบจะไม่เตือนอีกตลอดการสนทนา End Call วางสายเศร้าเพื่อจบการสนทนาทันที วิธีเปิดใช้งาน Sensitive Content Warning ไปที่ Settings บน iPhone เลื่อนลงมาแล้วแตะ Privacy Security หาเมนู Sensitive Content Warning แล้วแตะเข้าไป กดเปิดสวิตช์ Sensitive Content Warning ที่อยู่ด้านบนสุดให้เป็นสีเขียว สำคัญเลื่อนลงมาในส่วน App Service Access แล้วตรวจสอบให้แน่ใจว่าสวิตช์ของ FaceTime ได้ถูกเปิดใช้งาน สำหรับบัญชีของเด็ก Communication Safety บัญชี Apple ID ของเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะมีฟีเจอร์ Communication Safety ซึ่งผู้ปกครองสามารถเปิดใช้งานได้ผ่าน Screen Time ที่ Set Screen Time Communication Safety และเมื่อเปิดใช้งานแล้วเด็กจะไม่สามารถปิดได้ด้วยตนเองหากไม่ได้รับอนุญาต ฟีเจอร์ Sensitive Content Warning ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจาก Apple ช่วยให้ผู้ใช้ควบคุมประสบการณ์การสื่อสารออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณอยากได้ความหวิวก็เปิดได้เลย